เป็นมาจักจักปีอ่ะนี่
เป็นมาได้สิบสิบกว่าปีเลยจ้ะ
สิบปี สิบกว่าปี
ตกต้นไม้จ้ะ ตกต้นไม้กระดูกสันหลังหัก
อ้าว
เส้นประสาทขาดจ้ะ
อ้าวตกตกมา
แล้วก็นั่งรถเข็นจากนั้นมาสิบกว่าปีเลย
สิบกว่าปี
ตั้ง จ้ะ
เราอยู่กับคนบ้านนั้น
อยู่อยู่สองคนกับลูกลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวแต่ว่าลูกสาวอยู่มสามไป ไปทำงานจ้ะทำงานนำเรียนนำจ้ะ ส่งส่งเจ้าของเรียนจ้ะ เพราะว่าบ่มีผู้ส่งพอเพิ่นหนีหนีไปมีครอบครัวใหม่ตั้งแต่ตกตั้งแต่ตกต้นไม้ครั้งแรก
อ๋อ เดี๋ยว
ตกต้นไม้ครั้งแรกแล้วพอเพิ่นก็หนีไปมีครอบครัวใหม่แต่ไอ้ไอ้ฉันได้ ได้เลี้ยงลูกไอ้ไอ้น้อยๆมาตั้งแต่สามขวบ จนจนใหญ่ปลูกผักปลูกหญ้านี่เลี้ยงลูกจ้ะ
ตกลง ลูกสาวเจ้าของ หาเหตุงานเอง
จ้ะ
ส่งเจ้าของเองเรียน
คือคือตอนแรกอะอีฉันน่ะเป็นคนหาปลูกปลูกผัก ปลูกผักปลูกอีหยังนี่นะ เลี้ยงไอ้ไอ้พ่อได้คาลูกไปโรงเรียน ที่นี่ที่นี่บัดนี้ บัดนี้ลูกใหญ่มาสิบห้าปีเพิ่นทำงานได้ มีคนใจบุญก็บอกว่าไปทำงานกับผม ผมจะให้ให้ให้พ่อได้เงินไปโรงเรียนเขาก็รับเด็กหน่อยไปทำงานพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์ กับปิดเทอม
แต่ว่าก็ยังก็ยังอยู่กับเจ้าของอยู่
จ้าก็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 อยู่อยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องดูแลแม่เพราะว่า มีแผลอักเสบถ้าเฮ็ดงานหนักไปก็แผลอักเสบ แผลอักเสบก็ต้องไปซื้อยาซื้อหยังมาให้จ้า เพราะว่านั่งมาอยู่นี่มาหลายปีเป็นสิบปีมันก็มีแผลกดทับค่ะ
อืมในในบ้านนี่บ่
ทำ จ้าแฟนสั่งไว้ให้แล้วเขาก็นี้ไปมีครอบครัวใหม่
เออเพิ่นได้กลับกลับมายามเจ้าของอยู่บ่
เพิ่นก็บ่ติดต่อมา
บ่บอกเพิ่นว่าขอไปศัลยกรรมมาใหม่เด้ ไปจากเกาหลีมาเนี่ยบอกเพิ่นดังใหญ่กว่าเก่าเด้บอก
จ้า เพิ่นก็บ่สนใจ เพราะจ้า
แต่พักนี่ขายได้จังได๋
กำกำละห้าบาทสิบบาทข้างบ้านเพิ่นไปขายให้จ้า
อืม
ข้าง
จะจะจะของปลูกเองบ่
เจ้าของปลูกแล้วก็ตัดตัดตัดแต่ก็ให้ลูกไปส่ง
อ้าวแล้วแล้วเฮ็ดเฮ็ดจังไดเวลาเฮ็ดงาน
ข้าน
ฮะ
ลงจากรถเข็นแล้วก็ข้านแล้วบัดนี้ก็
แล้ว
กระกระเทิบกระเทิบไปจังซี่นะ
อันนั้นนั่นลองบึงเวลาชชีวิตจริงเอาลองบึงเอา
ลงจากรถ
ลองดูชีวิตจริงโยมนะว่าโยมเขา เขาช่วยตัวเองยังไงชีวิตจริง
แล้วก็ลากขาไปอย่างเงี้ย
ฮะเอาซีเหรอ
เทิบไปกระเทิบไป
นี่แหละไปไปปลูกผักฉันบ่
จ้าถึงถึงถึงเฮ็ดร่องร่องปูนไว้เวลา
อ๋อ
เวลารดน้ำมันจะได้ไม่เปียกไม่แฉะเพราะว่าแผลแผลกดทับมันมี จ้ะ แผลมันบ่หายเลยมันเป็น
ปลูกปลูกอย่างกะเพราบ่
ปลูกกะเพราจ้ะแต่ว่าทุกมือนี่ขายดีในกำละแปดบาทสิบบาทจ้ะ นาขายบ่ดีกะ กับกะห้าบาทหกบาท
แล้วจังสีไก่มันมากินอยู่บ่กะเพรานี่
ก็ไก่บ่กินจ้ะกะเพรา
บ่
ฮะ
กางเกงบ่ขาดบ่ขอโทษขาด
ขาดค่ะ กางเกงก็ขาดตูดก็ขาดแล้วบัดนี้เป็นแผลนี่พร้อมที่ใส่ที่ใส่ถุงเท้าข้างเดียวคือเขาลากขา
เดี๋ยวเดี๋ยว กางเกงขาดตูดก็ขาดอีกปะ
ตูดตูดขาดเพราะว่าอย่างมันเป็นแผล
ตูดขาดนี่เย็บได้อยู่บ่ เย็บไม่ได้นะเออกางเกงขาดเย็บได้
บ่ได้จ้ะ
ตูดขาดโอ้ย
<laughs> ค่ะ แล้วแล้วเป็นแผลตรงนี้อีกแล้วลากไปเพราะว่าเขาบ่หูซึกเพราะว่าไอ้ไอ้เส้นประสาทขาดครึ่งนึงสิมีมีที่ความรู้สึกตั้งแต่ข้างบนขึ้นมาข้างล่างก็ต้องข้างล่างนี่มัน
ได้เวลาขับถ่ายยังไงสบายได้อยู่บ่ได้ได้จะช่วยเจ้าของได้อยู่ไหมบ่
ใช่ช่วยเจ้าของได้เพราะว่ามือมือมือใส่คำและไอ้มันจะมีไอ้ชักโครกขึ้นมาแล้วก็ก็จะมีไอ้ราวไอ้สำหรับคนพิการเขาเขาก็ทำไว้ให้ก่อนที่เขาจะไป ไอ้แฟนน่ะ ไอ้แฟนน่ะเขาก็ทำไว้ให้ก่อนที่เขาจะไปเวลาช่วยตัวเองได้ให้ช่วยตัวเองได้ก่อนแล้วเขาก็ไปแล้วเขาก็ไม่
แล้วก็บ่ส่งเงินให้เลยบ่
บอจ้ะ
บ่
เพราะว่า เขาก็แย่คือกันเขาไปเขาก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปรวย เขาก็ไปทุกข์ไปยากคือกันเขาก็ว่า เวลาขอเงิน บอกว่าเอาเงินให้ลูกหน่อยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เลยเขาก็เลยบ่ส่งจ้ะก็เลยอยู่ตามภาษากับลูกเวลาแม่ก็หาญาติพี่น้องกับเขากับน้าแม่จี้เพิ่นสิเวลาบิณฑบาตไอ้หลายเพิ่นก็สิเอามา มาให้กินได้กินมื้อสองมื้อสามมื้อ กับเขากับเขากับเขาบิณฑบาตกับเขาที่ใส่บาตรมาเหลือน่ะ
ทีนี้เด็กเด็กเรียนอยู่มอย่างตอนนี้
มสามจ้ะ
มสาม
จ้ะ
แต่ทีนี้จบแล้วที่สิสิไงต่อมสาม
จบแล้วก็ต้องเฮ็ดงานเพราะว่าบ่มีผู้บ่มีรายได้เข้าบ้านจ้ะบ่มีผู้ส่งก็ต้อง เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานพาร์ทไทม์พอได้ให้เจ้าของเรียนไปมื้อละห้าสิบหกสิบไปโรงเรียนจ้ะ พอพอจบแล้วก็ต้องมสามนี่แต่ว่า มีเสี่ยเพิ่นบอกว่าไอ้ที่เพิ่นเป็นเจ้าของร้านนมนมไทยเดนมาร์กอยู่ในมุกเนี่ยเพิ่นบอกว่าให้มาทำงานกับผมพอมีรายได้ พอมีรายได้เออมา มาส่งเจ้าของเรียน แล้วก็ทำงานมาให้ ให้แม่วันทีละร้อยสองร้อย ได้ได้เงินเบี้ยคนพิการแปดร้อย บัตรประชารัฐ สามร้อย
สามร้อย
จ้า
แต่ว่าไอ้เงินชรายัง บ่ทันได้
ยังบ่ทันได้จ้ะอายุห้าสิบเอ็ดปียังบ่ทันได้ได้เงินคน คนชราค่ะ ยังยังได้แต่เงินเบี้ยยังชีพคนพิการ
และคิด คิดถึงเรื่อง โชคชะตาเวรกรรมบ้างอยู่บ่เจ้าของ
คิดค่ะคิดว่าเจ้าของมีกรรมมีกรรมเจ้าของอยู่ใส่กรรมจนกว่าจนกว่าจะตายถ้าตายไปแล้วกับผลเว้นผลกรรม แต่ก็พยายามทำบุญพยายามนั่งสมาธิภาวนา เพื่อที่จะว่า เกิดมาชาติหน้า สิได้ สิได้ดีคือเพิ่นสิได้
อืม
สิได้ไอ้
ที่ได้ก็คือหมู่
ปกติคือหมู่
เออคือคือหมู่
จ้ะ
ระหว่าง ให้เป็นคนมีเงิน อยู่สภาพอย่างอย่างสี่กับให้เป็นคนปกติซึ่งอยู่พอกินพอพอได้เลือกได้อย่าง
เลือกที่ที่ที่มีร่างกายสมบูรณ์แล้วก็บ่มีเงินเพราะว่าอีฉันสิหาเอง
อืมถ้าแข็งแรงก็ยังหัน
ถ้าแข็งแรงเนี่ยอีฉันหาเงินได้ แต่ว่าถ้าถ้ามีเงินแล้วในสภาพนี้ ก็บ่มีประโยชน์เพราะว่าอีฉัน บ่ ถ้ามีที่ถ้ามีเงินล่ะ
ที่อย่างก็ยากที่ไปไสก็ยากยากหมดเนาะ
สิไปไสก็ยากจ้า เลือกที่อยาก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 เป็นคนปกติคือ
นี่ อืม มันคือคือหมู่เนาะ
คือหมู่จ้าแต่ว่า มันเลือกเกิดบ่ได้ที่มันเลือกเกิดบ่ได้มันก็
แต่เป็นยังไงถึงไปขึ้นกอกใหม่
ต้นลำไย ขึ้นก็ต้นลำไยไปขาย
อืม
ที่นี่ขึ้นไปแล้วไปเหยียบงามันงามันผ้าหักหัก
โอ้
หักลงแล้วบัดนี้ก้นกระแทกลง
โอ้
กระแทกลงแล้วกระดูกสันหลังตรงนี้หัก
ลงยังจังเลยเนาะปึ๊กเนี่ย
จ้าครั้งแรกแฟนไปเขย่าเขย่าบอกว่า ว่ามันจุกเพราะว่าเจ็บแห้งเพิ่นว่าจุกเพิ่นก็เขย่าพอเขย่าปั๊บเส้นประสาทก็ขาดกระดูกที่มันหักก็มันก็หลุดออกจากกัน
โอ
พ้อไปหาหมอผ่าตัด ดามเหล็กเขาก็เอากระดูกต่อกระดูกได้แต่เส้นประสาทต่อไม่ได้มันขาดไป เกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ที่เหลือมันก็แค่กระดิกได้แค่นี้ จากนั้นมากก็นั่งรถเข็นมาเลย
แต่นี่ได้ยังรับความรู้สึกอยู่ป่ะ
มันมันมันจะบ่บ่มีความรู้สึกเป็นแผลมันสิบ่ฮู้ลากไปลากไปนี่ลากไปน้ำปืนปูนนี่มันเป็นแผลมันสิ
อ๋อ ครับฝั่งนี้สิเป็นหลายกว่าสิขวา
มัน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 เป็นเบิดทั้งสองข้างจ้ะ
อืม
นี่มันเป็นแผลหรอกแล้วมันก็ลึกน้ำเขียนแมงวันตอมก็เลยต้องใส่ ใส่ถุงเท้า
ใส่ถุงเท้า
จ้ะ ถ้าเฮ็ดงานหนักหลายตามตามพื้นนี่นะ มันก็อักเสบอักเสบก็ได้ไปนอนโรงพยาบาล
อืม
จ้ะ ได้ไปนอนโรงพยาบาลแต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่แบบว่า นอนโรงพยาบาลแหละ บ่ได้เสีย บ่ได้เสียค่ารักษาเพราะว่าใช้สิทธิ์บัตรทอง แต่ว่าลูกก็ต้องไปเฝ้ากันสองคนลูกสาวมีอยู่กันแบบ อยู่กับลูกสาวสองคน
อีกผู้หนึ่งก็เป็น เมสซี่ไปแล้ว
จ้า เมเมซี่เพิ่นกะ เพิ่นกะไปป่วยไปเมซี่แต่ว่าเพิ่นก็ดูแลอยู่นานๆที่เพิ่นก็มามาเบิ่งมาถามมีเงินใส่บ่เพิ่นก็หยิบให้ ร้อยสองร้อยห้าร้อยเพิ่นก็บ่มีรายได้เพิ่นกะเพิ่นก็รายได้บ่หลายเพิ่นก็ให้ตาม ตามสภาพ ว่ามีเงินให้ลูกไปโรงเรียนบ่จ้ะ
แต่คิดว่าสิให้เรียนจบแค่มสามบ่เรื่องใด
ถ้ามันเรียนสูงก็คิดบอกว่าให้ให้ต้องให้ทำงานส่งตัวเองเรียน
อืม
บอกรับลูกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้ ถ้าเราขยันน่ะ ส่งส่งส่งตัวเองเรียน อาจจะ
แต่ลูกสาวนิสัยยังไงนิสัยใจคอ
ลูกสาว ก็ดีฟังเชื่อฟังเชื่อฟังความอยู่
ยังมักแต่งตัวอยู่บ่
ก็ก็ก็มีบางเรื่องหน่อยวัยรุ่นแต่ว่า แต่ว่ามันก็บ่ปานใดเพราะว่ามันก็หูว่า หูว่าแม่ แม่เป็นคนจังซี่แม่เป็นไอ้สภาพนี่มันก็ หูจักปักไปเฮ็ดงาน
อย่ามีเล่น ไอโฟนซื้อแบบของมันแพงอยู่บ่
บ่มีจ้ะบ่มีเงินซื้อ บ่มีเงินซื้อ ไอโฟน แต่ว่าแต่ว่ามันก็ซื้อแบบแบบถูกแบบ สองพัน สามพัน ใส่อยู่เด็กหน่อยมันก็มี มีโทรศัพท์มันก็เห็นหมู่มีมันก็อยากมี
อืม
มันก็ มันก็ดาวแบบว่าผ่อนเอาจังซี่นะ ผ่อน
แบบเด็กน้อยมาขอเงินไปซื้อมือมือถืออยู่บ่หรือซื้อเอง
เขา เขาไปซื้อเองแต่ว่าเขาทำงานเขาเก็บเงินแล้วเขาก็ดาวผ่อนผ่อนเอาแบบแบบผ่อนเครื่องติดโปร
อ๋อ
มันมันจะมีที่แบบเราจ่ายน้อยเราจ่าย
แล้วแล้วลูกลูกสาวแก้ว ฮู้จักประหยัดอยู่บ่
ก็โอเคอยู่ค่ะ
โอเคเนาะ
ประหยัดอยู่จ้ะ ประหยัด ประหยัดอยู่จ้ะแต่ว่าเรียน เรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนเรียนดีเรียนดีถึงขนาดเกรดสาม สามจุดห้า ได้ได้ทุนอยู่แบบ แบบอยู่ในโรงเรียนน่ะเวลาเขามาไอ้ สิได้ทุนอยู่ทุกปีคือเขา
จักบาททุนก็ให้
เขาจะเขาจะมาแจกทุนในโรงเรียนประถมนี่เขาบอกว่าถ้าเด็กดีเรียนดียากจนเขาจะให้พันหนึ่งสองพันเขาเขาไม่ได้ให้ตลอดไปเขาก็ให้พันหนึ่ง
อืม
พอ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 มีทุนมาปั๊บ ไอ้ลูกสาวจะได้ตลอดเพราะว่าคู่คู่เขาจะพามา พาพาผู้ใจบุญมาเยี่ยมบ้าน มามาดูบ้านแล้วมาดูแม่มาดูสภาพแม่เขาก็ให้เขาก็ให้ทุน แต่เขาไม่ได้ให้ตลอดเขาให้แค่พันหนึ่งสองพันเขาก็ไปจ้ะ ก็เพราะได้
ถ้าถ้าคิดว่า แล้วเด็กมันมันมันอยากเรียนหนังสืออยู่บ่
อยากจ้ะเพิ่นเพิ่นไปสมัครไว้แล้วเพิ่นมาเรียนสายอาชีพ เพิ่นเพิ่นจบมสามแต่ว่าเพิ่นไปสมัครไว้ว่าวิไลอยากเรียน อยากเรียนแบบ
พาณิชย์บ่
เรียนคอมเรียนคอม
อ๋อสายอาชีพ
คอมสายอาชีพวิไลการอาชีพ ที่แบบว่าจบมาแล้วได้ไปทำงานเซเว่นทำงานห้างอย่างนี้สามารถกดคอมได้ กดคอมคอมได้คิดเงินคิดอะไรในคอมได้เขาเขาบอกว่าเขาอยาก
แต่ว่าคิดว่าพื้นที่หาเงิน ส่งเสียเจ้าของได้อยู่บ่คิดว่า
เขา มีมีคนใจบุญเพิ่นให้งานทำก็คงจะได้เพิ่นให้งานทำเพิ่นบอกว่าเสาร์อาทิตย์ไปทำงานกับเขาเพิ่นให้วันละสองร้อย
อืม
สองร้อยห้าสิบเออสองร้อยยี่สิบ ก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบก็ได้ทำก็ได้ไปโรงเรียนห้าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็ได้ไปทำงานก็ได้เงิน จนไอดูแลเจ้าของได้จ้ะ ถ้าเพิ่นเพิ่นทำงาน ดูแลเจ้าของได้คิดว่า
เอาเอาสิเดี๋ยว จะคุณเสียไว้สักห้าหมื่น ถึงจะของเก็บไว้ถ้าลูกบอกพ่อ ถึงก็คอยเอาเงินเจียเจียเพิ่นไปเรียนหน่อย ก็ก็ไม่ต้องบอกลูกก็ได้เก็บไว้เป็นเจ้าของเองไปห้าหมื่น
จ้ะ
ถึงเวลาถ้าเด็กถ้าว่าถ้าถ้าเจ้าอยากเฮียนก็เฮียนไปแม่ก็พอมีอยู่จักอีกจักน้อย
จ้ะ
ก็ถึง ห้าหมื่นนี่ก็ติดช่วยช่วยได้หลายหลายเติบอยู่เวลาเรียน
จ้า
แม่นบ่
จะได้จะได้หอด หอดปีหนึ่งสองปี
มาแล้ว
จ้าเพราะว่าประหยัดใส่เอาให้แต่แค่ค่าไปโรงเรียน
อืม
ค่าเที่ยว เพราะว่าค่าเที่ยวไปโรงเรียน
ถ้าถ้าเป็นเด็กดีบ่เทียบบ่นั่น
จ้าบ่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 ค่อยเที่ยวอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่ในห้องเล่นโทรศัพท์แต่ว่าเล่นโทรศัพท์ไอ้ แค่แบบว่าอยู่ในห้องแล้วก็ซอยแม่ เวลาแม่แม่เฮ็ดเวียกแม่บอกว่าไปส่งผักให้แม่หน่อย
อืม
ก็ไปส่งผักให้แม่เวลา เปิดน้ำทิ้งไว้
อะไรที่
อยู่จ้านะจ้ะ
อ่าเสียงน้ำไหล
น้ำเปิดน้ำเพราะว่า มันน้ำบ่ไหล
แล้วเวลาไปเป็นไปรถอย่าง
มอเตอร์ไซค์ห่างคันหนึ่ง
อ๋อมอเตอร์ไซค์ห่างกัน
จ้ะมันก็บ่ห่างหลายมันก็สภาพดีอยู่พอได้ไปแบบว่าต่อพรบต่อประกันเข้าไป มันก็ไปได้ไปทำงานนะ ไปทำงานไอ้
เอางั้นเอาเงินไว้ห้าหมื่น
ก็ตะคานไปอย่างเงี้ย
ขาดไปเก็บอีก
แล้วก็มี เก็บเสร็จเรียบร้อยถ้ามันเต็มเข่งปั๊บ ก็เรียกลูกมาเอา มายกแม่ยกไม่ไหวแม่ก็คานไปมีไอ้ไอ้ผู้ใจบุญมาเขาก็ให้ปูนมาเขาบอกว่า เขาให้ปูนมาเทบอกให้ให้คนมาเทนะเขาให้ปูนมาสิบลูกยี่สิบลูกก็เลยมาเทพื้นเพราะว่า เวลาหน้าฝนเนี่ยมันแฉะแฉะแฉะมันมันไปไม่ได้รถเข็นเรามันก็เปื้อน เวลาเข้าบ้าน มันก็นำโคลนเข้าบ้าน เขาก็เลยให้ปูนมาสิบลูกสิบสิบกว่าลูกแล้วก็มา ให้ทรายให้ไอ้อย่างละรถทรายหินอย่างละรถมา
โอเคเอา ทีนี้เรื่องสวดมนต์นี่สวดเป็นยังไง
เป็นจ้ะ
สวดยังไงบ้าง
สวดสวดอิติปิโสก็ได้ แล้วก็นั่ง ส่วนส่วนมากแล้วนั่งสมาธิแล้วก็พุทโธพุทโธ
เออ เอาวิทยุกับ กับไอ้นู่นมา หนังสือสวดมนต์แล้วอาหารเอาข้าวมา
เพราะว่า เพราะว่าแม่ชีเคยพาไปปฏิบัติธรรมอยู่
อะไรอย่างน้อยก็ได้
จ้ะแม่ชีพาไปปฏิบัติธรรมอยู่แต่ว่าลูกอยู่ไม่ได้ร้องไห้อยากกลับบ้านตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่ลูกยังเล็กอยู่บอกว่าอยากกลับบ้านคิดถึงเพื่อนไปอยู่กับแม่ชีเดือนหนึ่งแม่ชีพาไปแล้วก็ที่วัด
ไอ้มี
ไอ้ไอ้พระอาจารย์ก็พาไอ้นั่งสมาธิทุกทุกวันทุกวันก็พอจะรู้บ้าง ไอ้
ตั้งมาโต๊ะก็ได้ เอาเออเอามา
พอจะรู้ไอ้ไอ้ ปฏิบัติแนวทางปฏิบัติก็เลยมานั่งปฏิบัติที่บ้าน
ก็ดีแล้ว
ท่านบอกว่าไม่ไปที่วัดก็ได้ทำที่บ้านก็ได้ท่านก็ให้หนังสือสวดมนต์มาท่านก็ให้อะไรมา
กรรมก็ใช้บุญก็สร้าง
จ้า
ก็ดีแล้ว
แต่ชาตินี้ก็
ทุกอย่างมันมีเหตุของมันอยู่ไม่ใช่อยู่ๆโยมจะเป็นตรงนี้คนก็ปีนต้นไม้อยู่ทุกๆวัน
จ้า ใครก็ไม่เป็นแต่
เขาก็ไม่ได้เป็นแบบเรา
จ้า
เหมือนคนเดินข้ามถนนก็เดินกันทุกวันแต่คนนี้ถูกรถชน แต่ว่าเวรกรรมมันมันเป็นเรื่องของเฉพาะ
จ้า ก็ก็คิดว่าใช้กรรม
อ่าชะตาโยมนั่นแหละทำมา
ใช่ ทำมาไม่รู้ว่าทำมาแต่ชาติก่อนทำอะไรบ้างแต่ชาตินี้ขอใช้ให้หมด
ก็ถ้าอย่างนี้บอกเลยว่าทุกพลภาพนี่คือทรมานกรรมสัตว์
ใช่มันเป็นโรคกรรมโรคเวรที่แผลรักษาไม่หายก็คือเป็นโรคกรรม ก็
ทรมานกรรมเอาหนังสือ แล้วก็วิทยุ
แต่ว่าญาติพี่น้องก็ช่วยได้ก็ ก็เล็กๆน้อยๆแต่คือกรรมเราต้องรับ
เอาอันนี้แน่นอน
รับคนเดียวเต็ม
ขณะอาตมาอาตมาทุกวันนี้ยังพยยังแผ่เมตตา ยังให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงละเมิด อ่ะเปิดเอามือเย็บเอื้อมมือ เออเอาดูเปิดดูอ่านเห็นไหมดูดิ
ๆรู้จากวัดพระพุทธแสงธรรม
ไหนเปิดข้างในดูดิตัวใหญ่พอไหม
พอค่ะพอ
ไหนอ่านดูที่ท่องดูดิ
คำบูชาพระรัตนตรัยโยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควโตภควตาธัมโมสุปฏิปโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
อ่า อ่า
ก็ก็ก็อ่านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีทำนองของธรรมะสวด ถ้าจะมีทำนองแล้วเราสวดง่ายขึ้น
มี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 เทปมีอะไร
เนี่ยนี่ก็เราเอามาให้มีมีวิทยุมีเทป
มีวิทยุมีอะไรถ้าถ้าสวดตามอ่ะ
เป็นเทป
ก็ก็ได้
ฝึกไปเดี๋ยวไม่เกินสามเดือนก็ ซึมไปเองอ่ะ มันค่อยๆซึมเข้าไป มันไม่ต้องกราบแล้วนั่งเงี้ยไม่ต้องกราบแล้วไม่ต้องกราบแล้ว
ได้ค่ะได้
ไม่ต้องกราบแล้ว
อยากกราบ
อ่า โยโส อืม เอาเลย นี่เสียงของหลวงพ่อสวดเอง กับลูกศิษย์
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แล้วเปิดดู
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
การ
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมัง สสังฆัง อิเม หิสการเร หิยะถาระหัง อาโรปิเต หิอภิปูชยามะ
นี่เวลาปิดปิดเงี้ยนะ แล้วเวลาพอเราเปิดไปมันก็จะเดินหน้าไปเรื่อยถ้าโยมต้องการจะฟังทำวัดเช้ากับทำวัดเย็นจะติดกันสองสองทำวัดเช้าก่อนนี่นี่คือเช้า แล้วก็เดี๋ยววัดจบนี้ก็เป็นเย็น เวลาเราต้องการจะ ฟังกลับมาก็กดกลับมาก็เรียกรีเพย์กลับมาก็ เนี่ย
และแล้วอันนี้ใช้ใช้ถ่านหรือใช้เสียบปลั๊กคะ
ถนัดเสียบปลั๊กก็ได้เปิดปลั๊กก็มีสายไฟอยู่ข้างในเสียบไฟได้แล้วก็ใส่ถ่านก็ได้ แต่แต่ว่ารุ่นใหม่ตมามีรีโมทแต่รุ่นนี้ไม่มีรีโมทใช้ลำบากหน่อยถ้ามี
แต่ไม่เป็นไร
ถ้ามีรีโมทมัน สั่งได้ว่าเราจะฟังที่เท่าไหร่แล้วก็กดตามรีโมท อ้าว รับไปแบมือเนี่ยจะได้เป็นเพื่อนโยม สวดมนต์มีที่พึ่งและหัดพุทโธเวลานั่งก็เนี่ย สิบนาทียี่สิบนาที
ก่อนนอนนั่งคืนละสามสิบนาที
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
คืนละสามสิบนาทีบางทีนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมานั่งนั่งจนง่วงแล้วก็ค่อยหลับนั่งนั่งไปสงบบ้างไม่สงบบ้างก็นั่งไป
อืม เอาเอานั่งไปเถอะ
ค่ะ
นั่งอย่างน้อยก็ ให้ใจมีองค์ภาวนาอยู่
ค่ะ
เมื่อกี้เงินได้แล้วใช่ไหมเอาเอาข้ามไป เก็บไว้เป็นอนาคตของตัวเองกับของลูกด้วยนะ
ค่ะ
ใช้ให้มีประโยชน์ก็มันก็จะมีก็อยู่ที่โยมนะ บุญสัมพันธ์ก็เจอกัน มีคน เขียนมาเยอะบอกอย่าให้ไปช่วยบอกโยมก็ต้องมีบุญสัมพันธ์โยมภาวนาให้ดีกันก็มาถึงหน้าบ้านโยมก็ก็เจอกัน
ดูเคยดูเคยเห็นแต่ใน YouTube
อ๋อ
ดูอยู่
ก็ไปเงี้ยไปรถไถโอ่งเรื่อยๆอ่ะไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสาธุ หัดพุทโธดีละสวดมนต์ ก็ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรแล้วเพราะน้อยใจมันก็ไม่ช่วยอะไรมีแต่เราเข้มแข็งเท่านั้นนะ
ค่ะ ก็ก็มันหลายปีแล้วก็ทำใจได้ก็ยอมรับ
ใช่
ชะตากรรมตัวเอง
ใช่ มันมันมันเกิดขึ้นแล้ว ชีวิตที่มันเลือกได้แค่นี้ โยมก็ต้องอยู่กับสิ่งที่ที่มีอยู่
ค่ะ
แต่ถ้าวันใดที่มันเลือกได้ดีวันนี้เราก็ต้องเลือกฉะนั้นชีวิตก็มีแค่นี้ อดทนอดทนแล้วก็อดทนสามคำนี่เอง ยากก็คือยากคำนี้ อ้าวสาธุนะ